ครับ ต่อจากคลิปที่เราไปอัปเดตบ่อดินนะครับ ที่ไปใส่มุ้งดัก กุ้งฝอยเพื่อจะดูพัฒนาการดูการ ขยายดูการเจริญเติบโตนะครับ สุ่มดูนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ผลปรากฏว่า ไม่เจอกุ้งฝอยเลยนะครับ ส่วนมากจะติด หอยเชอรี่สีทองกับ ปลานิลแล้วก็ปลาสลิดนะครับ พวกกุ้งฝอยหรือว่าปลาซิวหรือว่าหอยขมหอยจุ๊บหอยจูบไม่เข้ามาเลยนะครับ ตามที่ อัปโหลดคลิปให้ดูนะครับ ต่อยอดจากตรงนั้นนะครับ เราก็มาดูที่แผนสำรองไว้ ผมเคยลงคลิปไว้ว่าในกรณีที่ว่ามันเกิดปัญหา หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ่อดิน หรือว่าเกิดความสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ เราจะทำที่สำรองเอาไว้ เนี่ยครับ ก็เลยจะพามาดู ที่เราสำรองไว้นะครับ ก็คือบ่อพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับ โซนหน้าบ้านนะครับ มันมีอยู่2จุดนะครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะพามาดู นะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยครับ ไม่มีดินนะครับบ่อนี้นะครับ ก็มีหอยเชอรี่สีทอง ตัวนี้เป็นทองแท้นะครับ ทองแท้นะครับ ที่อยู่ร่วมกับเนี่ยครับ ก็มีกุ้งฝอย วิ่งผ่านให้เห็นนะครับ วันนี้ก็จะมีกุ้งฝอย มีหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็หอยขม นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ครับ ยังอยู่ดีนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า เรามีแผนสำรองไว้ สำหรับในกรณีที่ว่ามันมีปัญหา ตัวนี้ก็จะมีปลาซิวนะครับ แล้วก็มี หอยขม หอยจุ๊บ หอยจูบ แล้วก็หอยเชอรี่สีทองนะครับ เป็นทองแท้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ลงคลิปเมื่อเช้าเป็นทองสนิมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง เนี่ยครับ นี่เนี่ยครับที่เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นทองแท้นะก็สีเหลือง นะครับ สีเหลืองสวยงามสะท้อนอย่างให้เห็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ กุ้งฝอยก็มีเห็นนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นภูมิคุ้มกันเป็น เครื่องประกันความเสี่ยงนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นเกิดความสูญเสียนะครับ เราก็มีพวกนี้สแตนบายไว้นะครับ หลายๆจุดด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจบจากจุดนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เรา เลี้ยงไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งครับผมไปดูกันเลยครับ ครับสวัสดียามสายๆนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สะพานตรงคลองไส้ไก่นะครับ ของโคกหนองนาสวนแม่ดาวรุ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเอา ถุงที่เราเลี้ยงหอยไว้นะครับ ขึ้นมานะครับมาใส่อาหารเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นกิ่งมอนนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูด้วยว่า หอยในถุงเราเป็นไงมั่งนะครับนี่ครับเพิ่งดึงเชือกขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า หอยที่ อยู่ในถุงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมี ยังอยู่รอดปลอดภัยดีไหมยัง มีตายไหมหรือว่าน็อกหมดแล้วนะครับ เพราะระดับน้ำ สูงนะครับ นี่ครับ เรามาดูหอยขม หรือว่าหอยจุ๊บหอยจูบที่ บ้านเราเรียกนะครับนี่ครับ มาดูนะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับวันนี้มาเติมอาหารเห็นไหมครับ ทางมะพร้าว มันร่อยหรอไปแล้วนะครับมาเติมอาหารให้นะครับ ก็ มันมีตรงนี้อยู่จุดนี้อยู่3ถุงนะครับเราก็แบ่งๆกันไปนะครับ แบ่งให้ อีก2ถุงด้วย นะครับ ก็ ตรงนี้จะเหลืออยู่แค่3ถุงนะครับเพราะว่าเราเอา ไปปล่อยในบ่อดินด้วย ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแผนสำรองที่เราเตรียมไว้ในกรณีที่ว่าในบ่อดิน เกิด อุบัติเหตุหรือเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับเราก็จะมีตัว standby อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดู ถุงที่3กันนะครับโอ้โหนี่ครับ เยอะไหมครับ นี่ครับ นี่คือแผนสำรองที่เราอันนั้นไว้นะครับ นี่ครับ อาหาร ที่เกาะกันทางมะพร้าวเนี่ยเริ่มไม่มีร่อยหรอแล้วนะครับ ก็จะมาเติมนะครับ อาหารให้นะครับ แล้วก็จะหย่อนไว้เหมือนเดิมแล้วก็มันมา ส่องดูให้บ่อยกว่านี้ครับ โอเคครับ ก็มาอัปเดตให้ดูวันนี้นะครับยามสายๆ มีความสุขทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีครับ